ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ บทสวดสุดอัศจรรย์ ชนะทุกมาร บันดาลโชคลาภได้เงินทอง เรื่องแสนทุกข์ยากลำบากใจก็จะผ่านพ้น ถ้ามีความสุขอยู่ ก็จะยิ่งสุขจนล้น ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจน ถ้าทำตามนี้ได้ รับผลดีทุกคน ท่านผู้ฟังครับ คนเรามักจะคิดว่าการเดินบนน้ำหรือบนอากาศ เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ แต่ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่การเดินบนน้ำหรือบนอากาศ หากแต่คือการเดินบนพื้นโลกนี่แหละ เราอยู่กับความอัศจรรย์ทุกวัน การได้ใช้ชีวิตที่ปกติธรรมดา กับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไร้โรคภัยไข้เจ็บนั้น คือที่สุดของปาฏิหาริย์ ครูบาอาจารย์หลายท่านได้กล่าวว่า การสวดมนต์เป็นอัศจรรย์ของชีวิต หาที่เปรียบไม่ได้ การสวดมนต์มีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน สวดเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สำหรับชาวพุทธนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญของชีวิต โดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ สามเณร นักบวช นักบุญทั้งหลาย จะขาดข้อวัดกิจวัตรส่วนนี้ไม่ได้เลย โดยเฉพาะบทสวดตามวิถีพุทธ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ศาสดา ได้กลั่นกรองคำสาธยาย ที่มีแต่ความเป็นสิริมงคล พร้อมด้วยพลานุภาพแห่งบุญกุศล ในทุกถ้อยคำผ่านภาษาบาลี มีเนื้อส่งพาชีวิตไปสู่ที่สูง ห่างไกลโรคภัย ป้องกันอุปสรรคอันตราย และสูงสุดคือตัดกิเลสให้ขาดสะบั้น จนมีดวงตาเห็นธรรม ครับ การสวดมนต์จึงเป็นการทำสมาธิ ระหว่างการสวดมนต์ ใจจะจดจ่ออยู่กับบทสวดนั้นๆ หากเป็นบทสวดมนต์แปล จากภาษาบาลีเป็นไทย ยิ่งทำให้เข้าใจความหมายมากขึ้น ก็จะเข้าใจธรรมะอันลึกซึ้งได้ง่ายขึ้น บทสวดแต่ละบทจะเรียกว่าพระปริตร ซึ่งแปลว่า เครื่องคุ้มครองอันประเสริฐ ประกอบด้วยบทพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีทั้งบทสรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัย บทอวยชัยให้พร บางบทนำมาจากพระไตรปิฎก บางบทเป็นบทที่แต่งขึ้นใหม่ในภายหลัง ในแต่ละบท แต่ละบาท ล้วนแล้วแต่มาจากพระโอษฐ์อันประกอบด้วย พระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้า สวดมนต์ก็เสมือนเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเทพโพธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา ประเทศอินเดีย กล่าวถึงการสวดมนต์ว่า พลังของการสวดมนต์ ในพุทธสังเวชนียสถาน เสมือนเรานั่งอยู่ แวดล้อมด้วยองค์พระอรหันต์และเทวดา อานิสงส์ของการสวดมนต์ คือการนำพระธรรมที่เป็นคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้ามาสวด และสาธยายเป็นกิจวัตร ก็ขึ้นชื่อว่า ปฏิบัติต่อพระบรมศาสดา เหมือนการเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยทุกประการ ขอท่านทั้งหลายจงสวดมนต์ เสมือนหนึ่งเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวัน ดอกเตอร์พระมหาอ้าย เทระปัญโย วัดนาคปรก กล่าวถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ในทางธรรมไว้ว่า ผลประโยชน์ของการสวดมนต์นั้นมีมากมาย แต่สรุปได้ง่ายๆ ตามที่ครูบาอาจารย์บอกตรงกัน ก็คือไล่ความขี้เกียจ ได้รู้ความหมาย จิตเป็นสมาธิ ได้ปัญญา เข้าใจแก่นสาระของธรรม และเปรียบเสมือนได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า สำหรับผู้ที่เริ่มต้น ให้เริ่มสวดก่อนจะหัวถึงหมอน ก่อนจะเข้านอนพักผ่อนในแต่ละวัน ก็ให้เริ่มจากตั้งนะโมสามจบให้ได้ก่อน แล้วค่อยต่อพุทธังสรณังคัจฉามิ แล้วต่อด้วยบทพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ ซึ่งสามบทนี้จำให้ติดปาก ไม่ใช่การอ่านมนต์ เพราะถ้าอ่านมันไม่มีอะไรเคลื่อนไหว สมองก็จะอยู่ที่เดิม ส่วนสถานที่นั้น สวดมนต์ที่ไหนก็ได้ครับ ขอให้สวดด้วยใจก็พอแล้ว นายแพทย์วิโรจน์ ตการวิจิตร ผู้อำนวยการสายงานแพทย์ โรงพยาบาลนครธน ผู้นำเอาธรรมปฏิบัติมาประยุกต์ใช้ในการรักษาผู้ป่วย ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เคยเล่าถึงอานิสงส์การสวดมนต์ในทางการแพทย์ว่า ปัจจุบันมีผลวิจัยออกมามากมาย เกี่ยวกับการสวดมนต์ที่มีผลต่อสมองและร่างกาย ในวงการแพทย์ การสวดมนต์ทำสมาธิ เจริญอานาปานสติ จะได้ผลอยู่สามอย่างหลักๆ คือ หนึ่ง เกิดภูมิต้านทานโรค โดยสร้างมาจากเซลล์สมองตัวหนึ่ง สอง ระบบฮอร์โมน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในสมอง สมองก็จะสร้างสมดุลให้กับร่างกาย และ สาม หัวใจและหลอดเลือด ความดันลดลง เป็นโรคหัวใจลดน้อยลงนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ เพียงแค่สวดมนต์และทำสมาธิ วันละ สิบสอง นาที นาน แปด สัปดาห์ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นต่อเซลล์สมองของเราทันที มีหลายคนสงสัยครับ ว่าสวดมนต์แล้วดีจริงไหม สวดมนต์แล้วได้อะไร เรื่องนี้ ครูบาอาจารย์ต่างยืนยัน ว่าการสวดมนต์มีอานิสงส์ผลดีหลายประการ ที่เกินจากคณานับ ตามหลักวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์ มีข้อควรสังเกตว่า คนที่ชอบสวดมนต์อยู่เป็นประจำ เวลาที่มีทุกข์ ประสบปัญหาชีวิต เขาเหล่านั้น มักจะทุกข์ไม่นานนัก และสามารถหาทางแก้ไข หาทางออกได้รวดเร็ว ซึ่งจะต่างจากคนที่ไม่ชอบสวดมนต์เลย ทุกข์ก็จะทุกข์อยู่นาน หาทางออกแทบไม่เจอ ท่านผู้ฟังครับ บทสวดมนต์แต่ละบท เป็นเสมือนตัวเชื่อมต่อส่งสัญญาณ แปลสภาพให้เป็นพลังพิเศษ เสมือนพลังงานทั่วไป ผ่านกระแสเสียงกระแสจิต จากจิตสู่จิต ก็ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล เป็นความรักความปรารถนาดี ความเมตตาปราณี ความสุข ความปลอดภัย ส่งให้ มอบให้ อุทิศให้ แผ่ให้ เพื่อนร่วมโลกร่วมแผ่นดิน ทั้งมิตรและศัตรู ไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ภาษา ขอให้อยู่ดีมีสุข ขณะสวดมนต์ จิตย่อมจดจ่อในบทสวด หรือถ้าที่จำไม่ได้ ก็ใช้สายตาเพ่งมองตัวหนังสือ อ่านบทสวดและอักขระ แต่ละวรรค แต่ละบท แต่ละตอน จิตในขณะนั้นย่อมรวมตัว ดับความฟุ้งซ่านลง ความเกียจคร้านให้เบาบางลง จางหายหมดไปได้ เป็นมงคลแก่ชีวิต เพราะขณะสวดมนต์ จิตเป็นสมาธิตั้งมั่น ตั้งใจสวด สวดด้วยความสงบ เรียกว่าสมาธิ ขณะสวด จิตน้อมนึกพิจารณาตามไป เห็นความเป็นจริงของชีวิต ช่วยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้ครับ นอกจากการจะสวดมนต์แล้ว เรายังสามารถอุทิศส่วนบุญ โดยมีคำอุทิศส่วนกุศล แบบครอบจักรวาล ซึ่งใช้ได้ทุกที่ทุกโอกาส ซึ่งก่อนนอนเราควรจะสวดบทนี้ อิทัง ปุญญพลัง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระบารมี แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ประถม และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์สาวกทุกๆพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลบุญของข้าพเจ้า ที่ได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ จบจนถึงณขณะนี้ ประมวลรวมกับบุญที่ได้อนุโมทนากับทุกๆท่าน บนพระนิพพาน แผ่ไปโดยไม่มีประมาณ ไปกับแสงทิพย์ อริยทรัพย์ และแสงฉัพพรรณรังสี รัศมีหกประการ แผ่ไปถึงเทวดารักษาตัวข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาสถานที่อยู่อาศัย สถานที่ประกอบการงาน การศึกษา และทุกๆสถานที่ ที่ข้าพเจ้าเกี่ยวข้อง เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ มีท่านปู่พญายมราช ท่านปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่ ท้าวจตุมหาราช พรหม เทพพรหมทุกชั้น ขอท่านปู่ยมราช ท่านปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่ และเทพเจ้าทั้งหลาย ได้โปรดโมทนาส่วนกุศลนี้ และขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวร จงอนุโมทนาในส่วนกุศลนี้ และขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูอาจารย์ทุกท่าน ตลอดถึงท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขก็ดี ที่เสวยความทุกข์ก็ดี เป็นญาติก็ดี เหล่าเชื้อโรค ผีเชื้อโรค ในร่างกายข้าพเจ้า พวกเชื้อโรคที่ออกจากร่างกายข้าพเจ้า ดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้อธิษฐานเอาบุญของข้าพเจ้าได้ด้วย ขอท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ และความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ การบัดเดียวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด หากขณะใดก็ตาม ที่ข้าพเจ้ายังทรงกายขันธ์ห้าอยู่นี้ ขออย่าได้เจอคำว่า ไม่ได้ ไม่มี ไม่สำเร็จ ไม่สมหวัง เมื่อจะทำการสิ่งใด จงพบแต่คำว่าได้ มี สำเร็จ สมหวัง ดังที่ใจของข้าพเจ้าและครอบครัว ปรารถนาทุกประการ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ ไมหัง ปุตโต ปุญญาวากตา พินหารโร ภวิสติ เทวตหิปาติง ปุเรวา ปุวาปหิตา ภวิสตีติ ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ต้องพบเจอกับมารแปดตัว ในรูปแบบต่างๆ เพื่อทดสอบว่าเราเป็นผู้มีบุญบารมีระดับใด พึงสังเกตระวังมารแปดตัวนี้ให้ดี มีดังนี้ครับ หนึ่ง มารมาช่วยเสริมสร้างบุญบารมี หากเราคิดเป็นมีธรรมในใจจริง สอง มารเข้ามาในชีวิต เพื่อให้เรารู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริง ผลแห่งกรรมมีจริง สาม มาในรูปแบบคู่ชีวิต เจ้ากรรมนายเวร มีแต่เรื่องปวดหัว เรื่องร้อนในใจ เข้าไปให้เรารู้สึกตัว รู้จักที่จะฝึกจิตให้อดทน รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่กระทำบาปกรรมตอบสนอง รู้ดีรู้ชั่ว ไม่สร้างเวรกรรมใหม่ผูกพันกันหนักขึ้นไปอีก สี่ มาในรูปแบบเพื่อนรอบตัว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ที่ทำงาน เพื่อนบ้าน เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ เข้ามาทดสอบจริยธรรม คุณธรรมของเรา ว่าเราอยู่ในระดับไหน เข้ามาเพื่อให้เราได้เห็นทางสว่างขึ้น พัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เข้าใจโลกและธรรมมากขึ้น ห้า มาในรูปแบบเงิน ทั้งการอัตคัดขัดสน เพื่อให้เรารู้จักความจริงแท้ของธรรมชาติ ได้รู้จักตน รู้จักพอประมาณ รู้จักใช้ชีวิตพอเพียง ไม่ประมาท เกิดปัญญาในการมีชีวิต โดยไม่เอาเงินเป็นที่ตั้งก็มีความสุขได้ หก มาในรูปแบบเงินมากมาย ที่ยั่วยวนให้เราหลงไหล มาทดสอบกิเลส ทดสอบคุณธรรม ว่าเราดีจริงไหม เจ็ด มาในรูปแบบปัญหา ในเนื้องานที่เราทำ ทำให้เราตื่น ที่ต้องแสวงหาปัญญาในทางแก้ไข ทำให้เรารู้ว่า ปัญญาของเราอยู่ในระดับไหน ต้องเสริมเพิ่มเติมอย่างไร และ แปด มาในรูปแบบขัดขวางการสร้างบุญ ทำให้เรารู้คุณค่าของบุญที่แท้จริง มาเสริมให้เรามีจิตใจ มีศรัทธา ไม่ย่อท้อ ในการสร้างบุญบารมีมากขึ้น ยังเวเสวติตาทิโส คบคนเช่นใดย่อมเป็นเช่นนั้น ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ